ดู อันนี้บ่มีกะทิได้เบียก มันไม่มีกะทินะเนี่ย
ขนมจีนน้ำเงี้ยวขนมจีน
ใช่ โอ้ยแบบคนแม่มักน้ำร่อยเนาะ
อืม
แล้วตีนไก่ด้วย
ตีนไก่
ดูหมู
กัดพริกทอดเข้าไปสุดยอดเลย
เอาโห ขึ้นหูเลยความเผ็ด
เป็นไง
ดอกงิ้ว
เอ้า คือเบิดไว้แม่
แต่ว่าแม่ กินไปกินมาเดี๋ยวไปเบิดก่อนหมูเอา
เปิดการมัว
อืม
แล้วแต่ตามเอารูปลงเฟซมาว่าขอดอกงิ้วเยอะๆเขาจะว่า
อืม
โอ้บ่
ไปเรียกคุณย่ามาชิมน้ำเงี้ยวให้แม่หน่อยได้ไหมคะ บอกว่าคุณย่าคะ แม่ตั้มบอกว่าให้ไปชิมอาหารหน่อยค่ะ โอเคไหมคะ โอเคไปเลยวิ่งเลยค่ะ เดี๋ยววิ่ง <laughs> ไหนคุณย่าอยู่ไหน แม่ว่าซิมันน้ำเงี้ยวเนี่ย <laughs> บ่เคยเห็ดจ้าเทียแม่เคยกินบ่
บ่
บ่เคยกินบ่มาสิมาลองชิมมึงเนี่ย แม่สีสันเป็นไงแม่
เออ
เคยกินบ่
งาม
แม่เป่าเอง
อืม เออ
<laughs> ลูกไผ่ดีเด่นเป่าเองพร้อม
ชิมสักก่อน
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตเคยกินอยู่เทื่อนึงตอนไป เชียงใหม่ ไปยังก่อนเหรอ พูดได้ไหม มันบอกคืออันขนมจีนบ้านเขาได้แม่
แม่นมันเป็นรส
มันสิออกแบบ
น้ำเงี้ยวเนาะน้ำเงี้ยวของเหนือแหม
แมนออกนัวๆเปรี้ยวนิดนึงพอ อย่างก่อนมะเขือเทศ
ใส่บักเขือเทศนำ
แมนมะเขือเทศความเปรี้ยวจ้ะ
ครั้งแรกชีวิตได้นี่มาชิมนี่
ครั้งเฮ็ดครั้งแรกคือกัน
บอกบ่ถูกว่า บ่แม่นว่าบ่แซ่บมันเป็นแบบว่าคนละภาคเนาะอืม
รสชาติเราไม่เคยคุ้น
เออ
เราไม่
เคย
มัน
เคยคุ้นเคย
บ่คุ้นเคยอะนะ
รสชาติแปลกใหม่
แม่
เออ
แต่ว่าเพื่อความแปลกใหม่เขาก็เรียนรู้ต่อไปแล้วก็
ชิมก่อน เออ
เมนูกับใหม่ๆท้าทายดีเนาะ ใส่เดี๋ยวลงไปน้ำค่ะ ระวังเด้อ อุปป่ะ หุย ดู อันนี้บ่มีกะทิเด้อเบียก มันไม่มีกะทินั่นนี่
ขนมจีนน้ำเงี้ยวขนมจีน
ใช่ เมนูพี่น้องแล้วเพิ่นเรียกร้องมาบอกว่าให้ลองทำขนมจีนน้ำเงี้ยวแน่ว่าซั่น เอาดีค่ะพี่น้องครั้งแรกในชีวิตเลย ที่เคยเฮ็ดแต่ว่าเคยกินอยู่ที่แม่กำปองครั้งหนึ่งที่มันมีน่องไก่น่องใหญ่ๆน่ะนะ
อันนั้นก็ซอยไม่ใช่เหรอ
อ๋ออันข้าวซอยนี่หว่า
ซอย
เออเนาะลืม
คนละอย่าง
น้ำเงี้ยวใส่ว่าน้ำเงี้ยวไม่เคยกินเลยนี่
ไหนมาเขาจะชิม
ไหนเดี๋ยวให้คุณสามีเราชิมเบิง สีสันมันก็ได้นะ
อร่อยอยู่ แต่ไม่เคยกินน้ำเงี้ยวจริงๆอะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงมันจะออกแต่ที่ตั้มทำนี่มันจะออกเปรี้ยวๆหวานนิดนึง
แล้วก็นัวนิดหน่อย
นัวนิดนึงประมาณเนี้ยอร่อยอร่อย
แต่ถ้าเรากินขนมกับขนมจีนเราก็ใส่ความนัวเพิ่มเนาะป๊าป๊า
อร่อย
เออนั่นแหละแกงมัน แม่เดี๋ยวยิบให้บ่
เส้นงามแฮงเนาะบ่เส้นโอ้งามแฮง
ไม่พอนะ
เอากินน้ำลอยๆอ่า
ร่อยบ่ อะไรแม่ โอ้ยแบบคนแม่มักน้ำร่อยเนาะ
อ่า
แล้วตีนไก่ด้วย
ตีนไก่
ตีนไก่กระดูกหมู
เออ ครั้งแรก
ครั้งแรกที่จะพากันกิน
ครั้งแรก <chuckles> ครั้งแรก
มีดอกงิ้วด้วยแม่
ในชีวิต มาจาก
อ้าวถ้าลอยเข้าไปก็คือกันกับขนมเส้นบ้านเฮา
อื ม
เออ
เนาะแม่เนาะแต่ว่า
แม่นแต่ว่ามันคนละอันรสชาติ
คนละรสชาติเนาะ
มันสิได้รู้รสชาติก็บัดนี้ล่ะไอ้น้ำเงี้ยวของอิหยังเกาะ
แม่น ของทางเหนือ
ของเหนือเนาะ
แม่น
มันก็แต่ละภาคมันก็มีเห็นบ่เขาว่าอาหารสี่ภาคเห็นอยู่บ่ อาหารสี่ภาคเวลาไปกินนี่ก็
ของป๊าป๊านะ
อืม
ป๊าเอาอะไรมาเอาตีนเนาะ
เอาเลยครับเอาเลย
ชอบตีนเยอะๆใช่ไหม โอ้โห ร้อนๆเลยเนาะ
ผิดสูตรบ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เพราะเราเพิ่งเคยทำ
เออเพิ่น
ใช่
มีคนอยากลอง
แบบ
แต่ว่าถือว่ารสชาติมันก็
ดู นี่ของผมแม่ชิมดู น้ำเงี้ยว อืม
อร่อย
น้ำมันร้อนพุ่นน่ะอือ
ห่อนแม่
อืมเป็นยังไงแม่
เป็นไรคะ
อีกามอดกระนาด
ครั้งแรกในชีวิตก็ถือว่า <chuckles> แซ่บอยู่เดะ
หรือไม่เราไม่รู้เฉยๆว่ารสชาติจริงๆเป็นยัง
มัน
หนูอร่อย
ไง แต่บิ๊กเนี่ยบิ๊กชอบได้บิ๊กว่ามันอร่อย
บิ๊กชอบว่าบิ๊กอร่อย
อ่ะตัว
งั้นลองเบิ่ง ขอเอาไม่เยอะด้วยขนมจีนคือยังไม่ชินกับการกินแบบไม่เอาพริกกับอันนี้ปกติต้องกินกับแคบหมูนะคะแต่วันนี้ต้องกินกากเจียวเอาเอ้ยยังก็แ
อืม
หอมเจียวน้ำแม่คือบ่อร่อยนะ
คบเจียวเอ้ย
อืม
อร่อย
กระดูกเจียว
พริกทอดก็มีนี่คือผักแก้มของเราผักกระเฉดผักหยังจักสารพัดผัก
ใช่ โอ้โห เอาอีหลีถ้ามันไปซื้อเขาเจ้ากันหลายบาทแต่อยู่ได้ถ้วยนึงนี่ไม่ใช่ว่า60 บาทผมบอกนี่60 บาทก็จะประมาณนี้เนาะไร ถ้าทำได้โอเคน่าจะขายเลยนะเนี่ยขายยังไงก่อน
แซ่บอยู่เดะแซ่บแซ่บ
บิ๊กว่าอร่อยอ่ะ
กินไป คำที่สองที่สามแซ่บ <chuckles> เป็นรสชาติแปลกอยู่แต่มันแซ่บนะ
มัน แซ่บอ่ะ นัว ไม่
ต้องให้คนเชียงใหม่น่ะคนเหนือน่ะมาลองชิมดูว่าอร่อยไหม
ว่าแล้ว
ใช่มันต้องให้คนเหนือเนาะเฮาคนอีสานเนาะเฮาก็บ่ฮู้จักว่ารสชาติที่แท้จริงเป็นไง
ใช่ต้อง เมียน อ่ะจัดดิ
<coughs> I love you
<laughs>
กระดูกหมู
กัดพริกพริกทอดเข้าไปมันสุดยอดเลย
เอาโห ขึ้นหูเลยความเผ็ด
เป็นไง อุ้ยรุดหลวนเลยมันเนาะ
เขาอยู่ลุยเลยแม่ อร่อยมาก กินกับ กระดูกหมูกินกันทุกอย่างมันเข้ากันลองกินกับผักรากหอมชูแช่แข็ง
แม่น
<laughs> เพราะว่าเขาในตู้เย็นแล้วมันอันนั้น
อร่อยไหมครับริบบิ้นอร่อยเหรอ
ลองดู
กินผักด้วย
มันจะเสียบอยู่แล้ว
ดอกงิ้วเป็นยังไงบ้าง
อืม
ยังไงคะ
อืมอร่อย
ดอกงิ้ว
เอ้า คือเบิดไว้แม่
แซ่บไหมแม่
ปากบอกเลย
คือเบิดมากเจ้าบ่
ป๊าด กินไปกินมาเดี๋ยวไปเบิดก่อนหมู่เอา
รสกันนัว
อืม
ดอกงิ้วมัน
เออมันอร่อยดีนะ
เป็น นึบๆไหม ดอกงิ้วอร่อยนะ
มันมีรสชาติไง มีรสชาติ
บ่ได้เติมหยังเลยได้ไหมแต่ว่ามันหนาฉัน
แต่ว่าเคยกินอยู่ว่าไปมาเฮ็ดมันบ่มีรสชาติไง
อันนี้อะไรเหรอ
มันเป็นจืดโพดอะนะ
ดอกงิ้วค่ะ
กินได้ไหม
กินได้
โอ้อร่อยนะ
ดอกงิ้วมันจะแบบ
เดี๋ยวจะให้คนเหนือมาลองชิมเนาะ
หนึบๆ
อืม
ขอบคุณค่ะคุณย่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ เพิ่มอีกก่อนเด้อพี่น้อง
<laughs> อืม
เออดี
อร่อย
ถ้าแม่เรากินได้
โอ้ยเพิ่ม
ก็คือว่าทุกคนจะกินได้
แม่น ยายนวลเติมอีกแล้ว
หอมผิดเยอะ
เนาะ
อืม
เลยกินน้ำน้อยเนาะ
นอดหน่อยเนาะ
แม่
แบบก่อนมักสินนะ
หมอบักใหญ่ยังแหม
หมอบักใหญ่
หมอบอกไง
คือบ่คือเห็นคือบ่คือเฮ็ดตอนอยู่นำกัน
อร่อยนะเนี่ย
ตั้ม มาทำวันเมื่อวานแต่ว่าบิ๊กบอกว่าให้ทำ
น่าจะทำ เพราะมันเป็นสายเส้นไง
ไก่อบพริกก่อนมัน
ปอนเบียร์ไอ้หน่วยอ่ะสายเส้นกันหมดเลย
กินกับผักนี่สุดยอดแฮะ
ผู้ใดอยากให้จำเฮ็ดเมนูน้ำเงี้ยวจำจัดให้หน่อยได้ค่ะพี่น้อง
อืม
จัดให้แล้วนะ
เส้นขนาดทิ้งในน้ำนานมันยังไม่
ไปเที่ยวแห่เทียนสนุกไหมลูก นะ
เห็นไหมคะ
สนุกไหมคะ
สนุกไหมครับพี่เบน คุณย่าถาม
สนุกค่ะ
กลับมักจะแบบ กระดูกหมูไหม มันเข้ากัน
น้ำกระดูกหมูมันออกมา น้ำแม่นบ่
นั่นค่ะ
บิ๊กว่ามันต้องมีผักกาดดองด้วยมันจะรู้
ใช่มันไม่มีไง
ใช่ไหมน้ำแข็งอ่ะ
ต้องมีแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อมา
คืออยู่
อืม
แม่ค่ะมันต้องมีมาตัดเลี่ยนเนาะว่าไหม
แม่น
กระเทียมโทนเราได้ไหม
ว่า
แม่เพิ่มอีกเว้ย
เพิ่ม อีกอะไรอ่ะ
แม่เพิ่มอีก
เอาแม่เพิ่มเลย
<laughs> ปลา
ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาแซ่บนำกันพี่น้อง
ขนมจีนในจานนี้น่ะ
แม่ลองกินกับน้ำเงี้ยวเอ็มจ้านี่ก่อน
อะไรอ๋อเรียมโทนนั่นเหรอ
กระเทียมโทนบิ๊กว่ามันน่าจะเข้ากันมาก
เดี๋ยวตั้มไปเอา
เข้าอยู่บ่
จานถ้วยมาให้เอ้ยช้อนมา
เข้าเลยเว้ย
ยาวหลายนะจ๊ะเออ
เนาะ
เดี๋ยวเลยโอเค
ชอบอ่ะ
ปะ
ว่าเบิ้ลอีกได้หนึ่งเมื่อกี้ เบิ้ลด้วยกันเด้อ
มาพี่น้องมาครั้งแรกชีวิตนี่แซ่บแซ่บ
อร่อย
ถ้าพานคุณสามีกับคุณย่าเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จ เพราะว่า
คือแบบไผที่ว่าบ่แซ่บก็แล้วแต่เนาะ
ใครจีว่าบ่แซ่บก็แล้วแต่บ่ได้สนใจบ่เครียดแล้ว
บ่เกลียดอ่ะ
เพราะว่าคุณย่ากับคุณสามีบอกว่าแซ่บถือว่าผ่านใช่ไหมคะหนูอร่อยไหมป้าริบบี้หนูลูก
<laughs> อืม กินด้วย
เข้ากันไหม
เข้ากัน
อืม แต่ที่นอกเข้ากันเนาะ
แม่ก็ว่ามันสิคือข้าวปุ้นบ้านเฮาน่ะแต่ว่ามันคนละแบบเนาะ
มันคนละแบบค่ะ
เขาใส่ข้าวบ้านเฮาเขาใส่กะทิเนี่ย
มันก็ อืม
ก็บ่ใส่บะเขือเทศแม่นบ่
โหแม่
แม่กินหลาย
ตามจาน
สามจาน
อืมอร่อย อะไรลูก
น้องพี่
มันอร่อยตรงมันมีเนื้อหมูด้วยอ่ะ
ของขวัญ ใช่ค่ะ
แต่รสชาติมันอร่อยอยู่ อร่อยอร่อยแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยแซ่บจนเบิดละสามจานละพี่น้อง
แล้วอยู่ในอุบลมันหาที่อร่อยยากมาก
กินกระดาษความชูสุดยอดครับ
เพราะตั้มไม่เคยกิน <laughs> ก็เลยหายาก ไม่ไปสรรหากินนะ
อืม
<laughs> ของขวัญไปไหนคะ
นอน
ของขวัญสรุปแล้วนอนแล้ว
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมคะ
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะคะ
ไปไหมคะ
เอาเบีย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 
<laughs>
ดับเบียเบีย
บอกภาษาตาดาก็ง่ายอ่ะ
ไป แม่กินคำใหญ่จังไม่รอหนูเหรอ
ดูตีนกัน
ร่อน
เป็นอย่างเฮาก็มักเหลือไว้ยามสุดท้าย
ป๊า
<laughs>
ป๊าเขาขอไม่ชู้
กิน กันกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก็ไว้ที่หลัง
เขาช่วยมันเนี่ยอิ่มอ่ะเนี่ย
บ่
บ่ฮู้มันเป็นเนาะ
อะไรผู้ไทยอิ่ม
ว่าไหมพี่เผื่อ
ของแซ่บ
พี่กินเหมือนแม่ไหม กินหยังเบิดแล้วลูกชิ้นได้บัดนี้
เดี๋ยวจะไม่ ให้ว่าต่ำบอ
อ้ายกับน้องเอื้อยอ้ายเอื้อยกับน้องเพิ่นนั่นเห็นน้องเห็นเอื้อยเหลือไว้ไปเอาของเอื้อยเด้ลูกชิ้นแต่น้อยๆ
ต่ำมากินเบิดเลยย่านเพื่อนมากินน้ำ
<laughs>
แม่จ๋า
อืม
อืม
แม่จ๋า
พอดีแฮง โอ้อร่อย โอ้กัดพริกดอกเดียว เหงื่อแตกเลยว่ะ
อืม อืม
แม่จ๋า
จ้า
ดอกงิ้วนี่แซ่บแรงมันคือดอก พ่อจะเคยกินน่ะ
อันสุดท้ายก็เลยเอ้ยอิหยังดำๆว่าซั่นพี่น้องอ่ะ
แม่น
แต่เขาบอกตัวนี้ว่าดอกงิ้ว
ไม่รู้
มันเหมือนดอกกระเจียวที่มัน
อัน ไม่ แม่บ่ได้ยินน่ะ
มันเป็นจุดมัน
ไม่น่ากินเนาะ
เออแม่ว่าเอ้ามันแม่นอีหยังนี่
อืม
กินอิ่มแล้วก็เลยว่ามันดอกอีหยังลูกหลาดำๆเพิ่นว่าดอกงิ้วเบิ่งเด้อสิซิมเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เขามาใส่อันนี้เออเพิ่งเคยกินน่ะ
เพิ่งเคยกินเหมือนกัน มันเนาะอร่อย
เบิ่งเด้อ ดอก
มันแบบหนึบๆอ่ะ
อืม
เขาเอิ้นดอกงิ้วอะ
จ้ะ
คือจั่งเนื้อไก่เนื้อหมูแหม
เป็นไงแม่
อืม
แซ่บเนาะ <laughs> แม่น
กึดๆๆเนาะ
แต่ละอย่างที่เอามาใส่ยังบ่ฮู้ความหมายอยู่ว่ามันเป็นจั่งใด
อืม
แม่น
มันใส่เพื่ออิหยัง
แต่เขาต้องใส่ใช่ไหม
ดอกงิ้ว
มันจะมีใส่ดอกงิ้วแล้วก็ถั่วเน่า
อื ม
อร่อยอ่ะ
แล้วตามเอารูปลงเฟซมาว่าขอดอกงิ้วเยอะๆเขาจะว่า
<laughs>
โอ้บ่ โอ้ยเกี่ยงจานเกี่ยงจานพี่น้องเอ้ย
มันเหมือน มันขึ้นเนื้อ
เออมันเหมือนเนื้อน่ะมันเหมือนเนื้อ
เออ
แต่ว่า
อะไรสักอย่าง
มันจะมีความแบบ
กึดกึดน่ะ
เป็นยางออกมาเห็นไหม แบบเหนียวเหนียวอ่ะเป็นเหนียวเหนียวไหม
ไม่ยางมันจะหนึบๆเฉยๆย่างนี่คือเขาเรียกว่าเมือกแล้ว
หนึบหนึบเหนียวเหนียวอะไรไหมเข้าใจไหม
อืมอันนี้มัน
มันคนละความหมายอันนี้มันไม่ใช่
เป็นแบบกึดกึด
มันจะเป็นแบบว่าหนึบหนึบนะคะ
เออหนึบๆแหละไม่ใช่ยาง
หนึบหนึบนั่นแหละ
ไปเฮ็ดกินเบิ่งเลยลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะเราไปดีกว่า
<laughs>
พี่น้องตาสำหรับคลิปนี้มือนี้ค่ะพี่น้องตั้งกับบริเฮ็ดวิธีแบบละเอียดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะถ้าผู้ใดมักกะฝากกดไลค์กดแชร์เม่นหลายๆเด้อว่าอยากได้วิธีทำมาสั่นแบบละเอียดนะคะตั้งก็สิแบบหามาลงให้อีกเนาะแบบเรียนรู้อีกรอบนึงน่ะนะคะพี่น้องเพื่อจะแบบว่าให้มันแบบเป๊ะเนาะแต่ว่าถ้าบ่เป๊ะจังใดหรือว่าผิดเอ้ยสูตรมันเพี้ยนหรือว่าจังใดจังซี่ก็กราบขอโทษขออภัยคนภาคเหนือนำเด้อจ้าพี่น้องเอาเป็นว่ามื้อนี้คลิปนี้ค่ะตามกับครอบครัวก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ <chuckles>